สวัสดีชาว Whatphone TV ทุกท่านนะคะ สำหรับ Whatphone TV ในคลิปนี้จะมาขอรีวิวแอปพลิเคชัน Doo ADs แอปพลิเคชันแรกที่มาในฐานะแพลตฟอร์มโฆษณารูปแบบใหม่ ที่รวมทั้งคลิปโฆษณาและก็กิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยให้คุณสามารถสะสมยอดเงินจากการรับชมโฆษณาในรูปแบบต่างๆ ตามไลฟ์สไตล์ของคุณ แต่ว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วก็สงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วมันต้องทำยังไงล่ะถึงจะได้เงิน แล้วได้ยอดเงินมาเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อได้อีกไหม เดี๋ยว Whatphone TV จะพาไปทำความรู้จักกับ Doo ADs กันค่ะ แต่ก่อนที่จะทำความรู้จักกับ Doo ADs ก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Doo ADs ที่ Play Store ก่อนนะคะ ด้วยการค้นคำว่า Doo ADs ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งณวันที่ถ่ายทำนี้ตัวแอปพลิเคชัน Doo ADs จะยังมีอยู่ใน Play Store ของ Android ก่อนนะคะ สำหรับใครที่ใช้ iPhone และก็ระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยก็ต้องรอกันไปนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานเกินรอค่ะ เดี๋ยว Doo ADs ก็จะมาตามมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเข้ามาดูภายในแอปพลิเคชันกันเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแรกเมื่อเปิดแอปขึ้นมาค่ะ จะมีฟีเจอร์ทั้ง สี่ ฟีเจอร์อยู่ตรงนี้ ส่วนที่เจอเป็นอย่างแรกเลยคือดูการดูโฆษณาหรือว่า Ad List ค่ะ ซึ่ง Ad List เนี่ยก็จะมีพวกคลิปโฆษณาต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเลือกดูคลิปโฆษณากันสักคลิปนะคะ นี่ค่ะ พอดูคลิปจนจบคลิปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาว่าสำเร็จแล้วคือการดูโฆษณาจนครบเวลาที่กำหนด รับเงินสะสมเพิ่มได้เลยค่ะ ส่วนตัวเงินสะสมก็เช็คได้ที่บริเวณมุมขวาบนของแอปนะคะ ก็จะมีตัวเลขบอกเรียบร้อย ส่วนฟีเจอร์ถัดมาก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือ Ad Install ค่ะ เพราะถ้าเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั่วไปอย่างผ่าน Play Store เนี่ยก็อย่างน้อยเราก็ไม่เสียตังค์หรือถ้าเป็นแอปพลิเคชันบางอย่างก็อาจจะต้องเสียตังค์นะคะ แต่ถ้าดาวน์โหลดเกมและแอปพลิเคชันผ่าน Doo ADs เนี่ยเราก็ได้ยอดเงินสะสมด้วย อย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็ถ้ากดดาวน์โหลดผ่าน Doo ADs ก็เข้ามายัง Play Store ทันที ต่อมาก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งอย่าง Survey หรือการทำแบบสอบถามนะคะ สำหรับใครที่คิดว่าการทำแบบสอบถามนี่เป็นเรื่องที่น่าเบื่อหรือไม่น่าสนใจต้องขอให้ลอง Survey หรือทำแบบสอบถามใน Doo ADs ค่ะ เพราะว่าเพียงทำแบบสอบถามจนครบก็รับเงินสะสมไปได้เลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ยอดเงินก่อนทำอยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ เดี๋ยวจะมาทำแบบทดสอบที่รับเงิน ห้า บาท มาดูกันว่าได้เงิน ห้า บาทจริงหรือเปล่าค่ะ โอเค เดี๋ยวมาทำแบบสอบถามกันก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ พอทำแบบสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพบกับ pop-up ว่าแบบทำแบบสอบถามสำเร็จแล้ว รับเงินสะสมเพิ่มอีก ห้า บาท นี่แหละค่ะ ก็จะเห็นว่ายอดเงินเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยเป็น สิบเก้าบาทห้าสิบแปด สตางค์นะคะ ส่วนฟีเจอร์ที่จะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ ถือว่าเป็นฟีเจอร์จุดเด่นจากทาง Doo ADs เลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือ Ad Calling กับการรับชมคลิปโฆษณาขณะรอโทรออก ขณะรออีกฝ่ายรับสาย หรือถ้าเราลง Doo ADs เอาไว้แล้วก็มีสายเข้าเข้ามาก็จะมีคลิปโฆษณาให้เรารับชมได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการโทรออกกันก่อนนะคะ ตัวนี้แหละค่ะก็คือคลิปจากทาง Doo ADs เนี่ยค่ะ พอดูคลิปจนครบกำหนดแล้วก็จะได้เงินแล้วตัว Pop up วิดีโอก็จะหายไปทันทีค่ะ แล้วก็จะคุยโทรศัพท์กันต่อได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Pop up วิดีโอของ Ad Calling ขณะรอรับสายนะคะ ซึ่งตัว Pop up วิดีโอตัวนี้นะคะ ก็จะไม่ทำการรบกวนขณะรอรับสายแต่อย่างใดค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกเมนูส่วนตัวต่างๆ ทั้งข้อมูลส่วนตัว ทั้งกระเป๋าเงิน ก็ในกระเป๋าเงินก็จะบอกว่าเงินยอดเงินสะสมในวันนี้ทำได้เท่าไหร่ และยอดเงินทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่ค่ะ ส่วนเมนูการตั้งค่าก็มีทั้งการตั้งค่า Ad Calling หรือการแสดงโฆษณาขณะโทรเข้าโทรออกที่สามารถเลือกเปิดปิดได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสปีกเกอร์หรือการเปิดลำโพงเมื่อขณะโทรออก ซึ่งเราก็สามารถปิดเสียงได้เช่นกัน ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นการเลื่อนตำแหน่งของตัว Pop up โฆษณาขณะโทรออกและรับสายซึ่งจะมีเมนูแยกกัน ซึ่งเราก็เลื่อนขึ้นลงได้ตามใจชอบเพื่อไม่ให้ไปบังเบอร์บังชื่อหรือว่าบังปุ่มโทรออกรับสายค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นการปรับตำแหน่งขณะโทรออก ก็เพื่อไม่ให้ไปบังชื่อหรือบังปุ่มใดๆเช่นกันค่ะ เลื่อนขึ้นลงได้ตามใจชอบเลย เรียบร้อยค่ะ ส่วนเมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูแลกรางวัลนะคะ ซึ่งเราสามารถนำยอดเงินสะสมจาก Doo Ads มาแลกสินค้าและบริการต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงินค่ะ ซึ่งก็จะมีให้เลือกแทบแทบทุกค่ายกันเลย แลกบัตรเงินสดก็ได้นะคะ หรือจะเติมเกมก็ทำได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังรองรับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งจะเปิดให้ใช้บริการในเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงจุดสำคัญอย่างการสาธิตเติมเงินค่ะ เพื่อจะมาดูว่ายอดเงินสะสมใน Doo Ads เนี่ยเติมเงินได้จริงหรือเปล่าค่ะ ก็จะมีระบุเบอร์โทร ระบุการเติมเงิน เติมเงินได้ตั้งแต่ขั้นต่ำ สิบ บาทไปจนถึง หกสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเติมเงินกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีป๊อปอัพยืนยันว่าเติมเงินแน่ๆนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแสดงว่าเราเติมเงินกับ Doo Ads เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับใครที่ยังสงสัยกับการใช้งาน Doo Ads ก็ขอแนะนำให้ดูคลิปนี้ประกอบการใช้งานนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเล่นมือถือง่ายๆก็ได้เงินสะสมนั้นทำได้จริงค่ะ ส่วนใครที่ยังมีข้อสงสัยในตัวแอปพลิเคชัน Doo Ads ก็สามารถค้นข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูแอด ดอท คอม ได้เลยนะคะ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืม Subscribe Whatphone TV เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวง ไอ ที ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ